ลูก หนูลูก
ใจเย็น
ทุกคนเข้ามารอดูหนู
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
หนูลูกหนูอย่ามัน บางทีหนูอย่ามันลูก บางทีหนูมันเกิน น้องไปเปลี่ยนชุด ลูก
เปลี่ยนชุดครับเปลี่ยนชุด
ฉันนะนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกร้อยล้านนะลูก
อ๋อ
อีลำไย มึงมาคุยกับแม่ก่อนลูกแม่คุยกับมึงดีๆ
นี่คุณผู้ชมคุ้นหน้าไหม
ครับ
มีมีภาพตอนที่ไปวีนที่เอ่อเอ่อมีภาพตอนที่ไปนำทัพที่สุขุมวิทสิบเอ็ดไหมคะถ้าใครจำไม่ได้เจ๊
พูดไปจะแบบขยิบตาไปใช่ไหม
ใช่เจ๊คนนี้แหละคือเจ๊วุ้นเส้นแล้วคุณผู้ชมได้ยินคำพูดที่เจ๊วุ้นเส้นพูดใช่ไหมเนี่ยฉันน่ะนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกร้อยล้านนะลูกลำไยแล้วก็โวยอย่างเงี้ยมาคุยกับแม่ดีๆแล้วลักษณะท่าทางคือปี๊ดแตกมากๆด่ากราดเนี่ยว่าอย่ามาหยามนักแสดงร้อยล้านอย่างฉันคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าวีนฉ่ำจริงๆสำหรับเจ๊วุ้นเส้นหนึ่งในตำนานกระเทยผ่านศึกกู้ชาติที่ซอยสุขุมวิทที่มีการส่งซิปขยิบตาห้ามไม่ให้เหล่ากระเทยบุกโรงแรมไปลากตัวคู่กรณีกระเทยฟิลิปปินส์นะคะที่เราเคยเล่ากันมาแล้วแต่ล่าสุดนี่เป็นภาพเจ๊วุ้นเส้นเมื่อคืนนี้
สัญญานะส่งซิกนะ อ๋อ ครับ
เห็นไหม โวยวายหน้าร้านแห่งหนึ่งเนี่ยแหละค่ะบอกว่าน้องน้องลำไยอย่ามั่นอย่ามั่นหลังจากนั้นแม่วุ้นเส้นคนนี้ก็พยายามจะขึ้นไปแจมกับการแสดงของน้องลำไยแต่ถูกเจ้าของร้านห้ามเอาไว้เพราะอยากให้นักร้องสาวลำไยไหทองคำเขาได้มีการแสดงอย่างเต็มที่นะคะเพราะเขามีลูกค้าจำนวนมากแฟนคลับจำนวนมากที่มารอดูน้องลำไยแต่ที่ทำให้แม่วุ้นเส้นไม่พอใจเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าของร้านเคยยอมให้เธอค่ะขึ้นไปแจมกับศิลปินบนเวทีไงคะเหมือนเสมือนว่าร้านนี้เป็นร้านประจำอ่ะนึกออกปะเออแต่พอครั้งนี้ลำไยไหทองคำมาปั๊บ เธอกลับถูกห้ามไม่ให้ขึ้นไป ทีนี้หลังเกิดเหตุก็มีการโพสต์คลิปบางช่วงบางตอนตรงนี้ล่ะค่ะมาโพสต์ลงโซเชียลจนถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่ดูคลิปนี้นะคะ
กันแน่ว่าเนี่ยใครอย่ามั่นแล้วล่าสุดคุณผู้ชมล่าสุดเจ้าตัว
อันดับแรก วุ้นเส้นตื่นมานะคะวุ้นเส้นยังตกใจตกใจกับคลิปที่ออกไปเมื่อคืนนะคะเพราะว่าเมื่อคืน
ถึงขั้นอัดคลิป ขอโทษขอโพยหลังจากส่างเมานะคะ
วุ้นเส้นได้เมามากมีการกินเหล้ามีการมอมเหล้ากันเมาอันดับแรกวุ้นเส้นตื่นมานะคะวุ้นเส้นยังตกใจตกใจกับคลิปที่ออกไปเมื่อคืนนะคะ เพราะว่าเมื่อคืน วุ้นเส้นได้เมามากมีการกินเหล้ามีการมอมเหล้ากันเมาเหล้ากินเหล้าหนักมากเมามากค่ะ อันดับแรกก่อนอื่นเลยสิ่งที่วุ้นเส้นเห็นในคลิปวันนี้วุ้นเส้นต้องขอโทษด้วยนะคะกราบขอโทษคุณลำไยและขอโทษแฟนคลับคุณลำไยทุกท่านด้วยนะคะ รวมไปถึงขอโทษทีมงานของคุณลำไยด้วยนะคะ เพราะว่า เมื่อคืนที่วุ้นเส้นได้ด่าหรือได้ว่าให้คุณลำไยไปวุ้นเส้นเมามากจริงๆค่ะ จนทำให้ขาดสติจนทำให้ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยค่ะ อันดับแรก
ได้ยินใช่ไหม นี่คือส่างแล้วไง
ครับ
ส่างแล้วไงวุ้นเส้นเมามากจริงๆค่ะเมาจนขาดสติจนทำอะไรไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยจริงๆนะคะ
นะ อืม
จนวุ้นเส้นเนี่ยกลับมาถึงบ้านยังไงก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าวุ้นเส้นกลับมาได้ยังไงอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะขอโทษทุกคนจริงๆค่ะ
ครับ
แม่วุ้นเส้นไม่เป็นไรพอขอโทษขอพูดไหว้สวยด้วยก็ถือว่าโซเชียลให้อภัย ขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่เห็นบอกว่ายังตอนเนี้ย ฝั่งของวงดนตรีของน้องลำไยก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
จริงๆเจตนาเจ้าของร้านน่ะเขาก็พุ่งเป้าไปที่บรรดาแฟนคลับของน้องลำไยมากกว่านะคะก็เลยไม่ได้ให้เธอขึ้นบนเวทีร่วมด้วยเหมือนกับคอนเสิร์ตทุกๆครั้ง
ครับ อืม โอ้โฮ นี่
เป็นที่ร้านอาหารนะคุณผู้ชมมินิคอนเสิร์ตน้อยๆ
คนละเรื่องเลยนะ
เออ
ตอนวีนแบบฉ่ำๆเลย แล้วก็ตอนออกมาขอโทษ อา แต่ว่าก็ยังดีนะ ขอโทษเรียบร้อยแล้ว